อันนี้เป็นเพจครับของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนนะครับ แต่ผมมาดูประวัติใน YouTube เนี่ย ยังมีสมาชิกกับ เอฟ ซี ช่องเนี่ยที่ยังไม่ได้ติดตามอยู่ ก็เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปไว้เป็น ผมเป็นแอดมินเพจนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นนะครับ แอดมินขอกำลังใจฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นะครับ ก็ทำให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำ ทำช่องเนาะนะครับ แล้วก็จะมี มีประโยชน์ในด้านของการทำแผนกราฟในด้านของมุมมองเพจด้วยนะครับ ก็แอดมินขอกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกหรือ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เอ็ม อี เอ็น เอ มีนาครับ Part หก บริษัทมีนาทรานสปอร์ตจำกัดมหาชนนะครับ ดู fact sheet นิดหนึ่งนะครับ มีนาเป็นกลุ่มบริการครับ หมวดธุรกิจขนส่งและโลจิสติกส์ครับ ลักษณะธุรกิจของมีนาให้บริการขนส่งสินค้าด้วยรถลากจูงหรือรถเทรลเลอร์ ให้บริการขนส่งคอนกรีตผสมเสร็จด้วยรถผสมคอนกรีตหรือรถมิกเซอร์ และการขายสินค้าวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้างครับ ดูกำไรสะสมนิดหนึ่งนะครับ มีนาเป็นหุ้นใหม่นะ เพิ่งเข้าตลาดไม่นานไม่นานนะครับ ดูกำไรสะสมนิดหนึ่งนะครับ กำไรสะสมมีนาเนี่ย ถ้าเริ่มจากปี หกสาม ถึงปีปัจจุบันเนี่ย ทรงตัวอยู่ในระดับ สองร้อย ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังทรงตัวได้ดีอยู่ในระดับ สองร้อย ล้านนะครับ งบกระแสเงินสดมีนาเป็นบวกลบๆครับ ตามเกณฑ์นะ ตามเกณฑ์ โอเคนะครับ ดูงบการเงินมีนานิดหนึ่งนะครับ อัปเดตกันหน่อยเนาะนะครับ มีนาเป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เริ่มงบกำไรสุทธิจากปี หกสาม เนาะ ปี หกสาม กำไรสุทธิ สามสิบสี่ ล้าน ปี หกสี่ กำไรสุทธิ สามสิบสอง ล้าน ไตรมาส สาม ปี หกห้า กำไรก็ยัง สามสิบเอ็ด ล้านอยู่นะนะครับ ถ้าครบ สี่ ไตรมาสเนี่ย มุมมองผมแนวคิดผมนะ กำไรอาจจะโตกว่าทุกปีนะ บอกก่อน บอกก่อนนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ มุมมองดี มุมมองดีนะครับ หนี้สินรวม สามร้อยสามสิบเอ็ด สินทรัพย์รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นี่น้อย นี่น้อย นี่น้อยนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นจากระดับ ห้าหกร้อย ตอนนี้ไป แปดร้อย มุมมองส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นโอเคนะ มุมมองดีนะครับ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วมีนาเป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาด ยังไม่มีการเพิ่มทุน ยังไม่มีการเพิ่มทุน เพราะว่าการที่นำบริษัทหนึ่งบริษัทเข้ามาจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มทุนอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายได้รวมมีนาอยู่ในระดับ ห้าหกร้อย ประมาณนี้ มุมมองผมยังมองรายได้รวมเป็นการทรงตัวอยู่ในระดับ ห้าหกร้อย นะครับ กำไรสุทธิทรงตัวได้ดี อาร์ โอ อี ห้า อาร์ โอ เอ ห้า ครับ มุมมองยังอยู่ระดับแบบกลางๆ กลางๆ ยังไม่ได้แบบพุ่งแบบสวยเลิศหรูอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปกันข้อมูลด้านล่างนะครับ ผมขอสรุปครึ่งทางก่อนนะครับ ถ้าเรามองกำไรสะสมงบกระแสเงินสดตามเกณฑ์ กำไรสุทธิ หนี้สินสินทรัพย์ อาร์ อี อาร์ เอ รายได้รวม มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว ส่วนของผู้ถือหุ้น เท่าที่ผมมองมา ยังไม่มีข้อด้อยนะ ยังไม่มีข้อด้อย ยังเป็นมุมมองบวกอยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด ข้อดีในส่วนตัวผม ในมุมมองผมนะ สำหรับกับมีนานะ นะครับ เป็นหุ้นเบาละ อ่า เป็นหุ้นเบาแล้ว เป็นหุ้นเบาแล้วนะครับ ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้นะครับ ราคาล่าสุดบาทหกห้านะครับ มูลค่าทางบัญชีบาทสิบสาม ถ้าเราซื้อบาทหกห้าใช่ไหม เราจะซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชี หนึ่งจุดสี่หก เท่า ในมุมมองผม ถ้าผมคิดด้วยเครื่องคิดเลขนะ หนึ่งจุดหกห้า ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ห่างกันประมาณ ห้าสิบสอง ตังค์อะ มุมมองผมเนี่ย ผมว่าราคาแถวนี้ใกล้เคียงมูลค่าทางบัญชีนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับดูเรื่องปันผล มีนาเนี่ยเป็นหุ้นที่เริ่มปันผลสม่ำเสมอ แต่ถามว่าปันผลเยอะไหมไม่ ไม่นะครับ การที่เขาปันผลเยอะหรือปันผลน้อยเนี่ย จริงๆผมดูจากมุมมองที่ถ้าเกิดเขาปันผลเยอะมาก การที่เอาเงินปันผลดึงมาให้นักลงทุนเนี่ย คุณอย่าลืมนะ มันต้องแบ่งจากอะไรใช่ไหม กับการที่เขาปันผลน้อย แต่ส่วนที่เขาได้กำไรเนี่ย ไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจเนี่ย มุมมองอันไหนจะดีกว่ากัน ถูกไหมอ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ปันผลก็ในมุมมองของหุ้นใหม่ๆเนี่ย จะยังปันผลไม่เยอะเป็นธรรมดานะครับ เขาควรจะได้ จากที่เขาได้กำไรสุทธิมาได้รายได้เข้ามาเนี่ยเขาควรจะจ่ายปันผลในระดับหนึ่งแหละจ่ายอะดีแล้วนะครับแต่จ่ายในระดับหนึ่งที่ไม่ได้แบบไม่ต้องเวอร์วังอลังการมากนะครับแล้วสิ่งที่คุณได้กำไรเข้ามาเนี่ยคุณควรจะไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจคุณจะดีกว่าอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับมุมมองยังไม่เห็นภาพลบเลยนะมุมมองยังไม่เห็นภาพลบเลยแต่ที่ผมที่ผมเป็นคนที่แบบว่าตรงสเปคมีนานิดหนึ่งก็คือผมชอบหุ้นเบา แล้วก็ราคาใต้สามบาทถูกไหมอ่าประมาณนี้นะครับมีนาก็จะเข้าเกณฑ์ผมนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ดูสิทธิประโยชน์หน่อยว่าหุ้นบาทหกสิบห้าตังค์เนี่ยปันผลเท่าไหร่ มีนาปันผลไปสามตังค์ประมาณนี้อ่านะครับปันผลประมาณนี้ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ มุมมองดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่นิดหนึ่งนะครับรายย่อยถือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นเนี่ยเป็นข้อมูลวันที่สิบสี่มีนาปีที่แล้วนะ อันนี้เดือนมกราปีหกหกถูกไหมอีกสองเดือนจะมีนาแล้วนะนะครับผมคิดว่า ถ้าเรามองจากกราฟผมจะเป็นคนคัดกราฟก่อนคัดงบนะครับตอนนี้มุมมองจากกราฟเนี่ยผมคิดว่ารายย่อยที่ถืออยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าไม่เยอะขนาดนี้แล้วอ่าผมว่าไม่เยอะขนาดนี้แล้วผมว่าตอนที่เขาแบบว่าลงไปหนักๆอ่ะในช่วงนั้นน่ะผมว่ารายย่อยน่าจะคืนของให้รายใหญ่เกือบจะหมดแล้วนะนะครับตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าถือเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วประมาณนี้นะครับแต่ถ้าในข้อมูลตอนนี้เทียบกับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เทียบกับผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะรายย่อยถือสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคุณดูรายใหญ่สองท่านถือคุณไม่ต้องดูท่านที่สามลงไปนะคุณดูท่านที่หนึ่งกับท่านที่สองที่เป็นผู้บริหารมีนาจริงๆนะครับถือสองท่านนี้ก็ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ถูกไหมนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วของมีนาทรานสปอร์ตเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลทั้งหมดแล้วก็เป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับก็จะมีไทย ดี วี อาร์ มานิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ไม่เป็นประเด็นอะไรที่ไทย ดี วี อาร์ จะมาถือยิ่งถือยิ่งดีนะยิ่งถือยิ่งดีนะครับ ผมจึงมองว่าถ้าเราเทียบรายใหญ่ถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายย่อยถือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ณข้อมูลปัจจุบันนี้มุมมอง ไม่ได้มีอะไรแย่มุมมองไม่ได้มีอะไรแย่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับดูข้อมูลหลักทรัพย์ดูเว็บไซต์มีนาหน่อยนะครับ เว็บไซต์มีนาทรานสปอร์ตนะครับ อ่านี่ครับนี่กลุ่มผู้บริหารนะครับกลุ่มผู้บริหารนะครับ นี่ครับธุรกิจเขาจะมีประมาณนี้ที่เขาบอกรถเทรลเลอร์เนี่ยมือเห็นไหมรถเทรลเลอร์ในขวามือนะครับแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยเป็นรถปูนเป็นรถปูนนะครับอ่ามีทั้งโม่เล็กโม่ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยธุรกิจมีนาเป็นประมาณนี้นะครับธุรกิจมีนาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่สโลแกนของเราคุณยิ้มเรายิ้มหุ้นขึ้นเราก็ยิ้มนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับธุรกิจมีนาประมาณนี้ครับในมุมมองผมแนวคิดผมนะ ถ้ายังไม่ไม่คุยถึงกราฟ ไล่กันก่อน กำไรสะสม กำไรสุทธิหนี้สินสินทรัพย์ อาร์ อี อาร์ เอ รายได้รวม ส่วนของผู้ถือหุ้น มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว หุ้นเบา ราคาใต้สามบาท มีปันผลบ้างแต่ไม่เยอะ มุมมองผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถือมากกว่าผู้ถือหุ้นรายย่อย มุมมองตอนนี้ของมีนานะคะแนนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้เกิน เจ็ดสิบ ครับ ถ้าเป็นมุมมองผมนะ แนวคิดผมนะ ผมยังปั้นได้อยู่ เพราะให้เกิน เจ็ดสิบ จากเต็มร้อยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเราไปดูกราฟมีนากันครับ ว่ามีนาครับ part หก part หกแล้วนะครับ part หกแล้วนะครับ ราคาปัจจุบัน หนึ่งบาทหกสิบเจ็ด ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งบาทห้าสิบหก ตังค์ มีนาครับ part หก ราคาปัจจุบัน หนึ่งบาทหกสิบเจ็ด ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน หนึ่งบาทห้าสิบหก ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม มีนาเป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดดูรอบหุ้นก่อน ย่อย่อย่อในเดย์ก็ได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ มีนาเนี่ยเข้าตลาดมาไม่นานครับ ไม่นานนะครับ ไม่นาน สร้างราคาน่ารักไว้ให้อยู่แถวแถวสองบาทแปดสิบสองครับ สองบาทแปดสิบสองนะ แล้วก็ลงมาปรับฐานอยู่ที่บาทยี่สิบหก บาทยี่สิบหกนะครับ แสดงว่าตอนนี้มีนาเนี่ยปรับฐานประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มีการเขาเรียกอะไรนะ เริ่มกลับขาขึ้นใช่ไหม เริ่มกลับขาขึ้นนะครับ มีแรงผลักดันเนี่ยพยายามจะกลับขาขึ้นเนี่ย เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ สี่รอบ เห็นไหม รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม และรอบที่สี่ ขึ้นจริงๆ ขึ้นจริงๆ ประมาณนี้นะครับ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สามเนี่ยแค่ชน สองร้อย วันแล้วก็ลง แล้วก็ลงใช่ไหมนะครับ แต่รอบที่สี่เนี่ย ดูดูแล้วเนี่ยจะมีวอลลุ่มลึกลับที่เข้ามาดันราคามีนาเพื่อให้กลับขาขึ้นแบบชัดเจนนะครับ ผมก็เลยมองว่าเราก็ควรจะน่าจะ up part หกกันได้แล้วนะครับ เราควรจะ up part หกกันได้แล้วนะครับ เอาในส่วนตัวผมก่อนที่จะมองเรื่องมีนาไหมว่าจะเก็บไว้ยังไงใช่ไหม เอาในส่วนตัวผมก่อนครับ ว่าตอนที่เกิดเราจะวางแผนปั้นพอร์ตมีนาเนี่ย เราจะปั้นกันในราคาไหนบ้างใช่ไหมเราจะปั้นกันในราคาไหนบ้างนะครับ มีนาเนี่ยถ้าลงมาปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่แถวๆเท่าไหร่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แถวแถวบาทสี่สามครับ แถวแถวบาทสี่สาม บาทสี่สามนะ อ่า ผมตีไว้ให้นะครับ บาทสี่สาม นี่คือโซนปรับฐานใต้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือบาท สี่สิบสาม ถึงบาท ยี่สิบหก ตังค์นะครับแต่ตอนนี้มีนาเขา เขาเพิ่งกลับขาขึ้นถูกไหม ในกรณีที่คนผมว่ามีนาเนี่ยในในสมาชิกกับ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยถ้าเกิดตามตามช่องนะครับมีนาเนี่ย ถ้าเกิดถ้าเกิดคนที่เขาเก็บเป็นหุ้นปั้นอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะมีแค่แค่ไม้เดียวอ่ะไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าทำไมใช่ไหมเพราะว่า หลักการปั้นง่ายๆครับที่ผมอธิบายบ่อยๆในหลายๆคลิปนะครับ คือเป็นการปรับฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเข้าวอลเล็ตนะครับยังไม่เข้าเมื่อปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะแบ่งตอนปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไม้แรกปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไม้สองใช่ไหมแต่ตอนนี้ ไม่น่าจะได้ไม้สองคิดว่าอย่างนั้น ไม่น่าจะได้ไม้สองผมก็เลยบอกก่อนว่าวางแผนไม้แรกก่อนนะครับ ในการที่มีนาจะย่อลงมาหาบาทสี่สิบสามเนี่ยมีไหมใช่ไหม ในมุมมองผมตอนนี้ดัชนีเท่าไหร่ วันนี้บวกสิบเอ็ดจุดอีกแล้วอะครับ วันนี้วัน วันศุกร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ดัชนีบวกสิบเอ็ดจุดดัชนีอยู่ที่หนึ่งหกเจ็ดห้านะครับ คือตลาดมันเขาเรียกไงตลาดมันไม่ได้แย่อืมตลาดมันเขียวนะครับการที่หุ้นจะย่อแรงๆเนี่ยมันก็อาจจะยากนะครับยกเว้นหุ้นที่มีแบบ มีข่าวแรงๆอะไรประมาณนี้ก็อันนั้นน่าจะจะย่อได้ตามตามที่ข่าวที่แบบเป็นผลลบต้องพูดนี้ก่อนนะครับแต่มีนาก็ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไม่มีอะไรว่ามันจะ มีข่าวลบอะไรแล้วแถมเป็นข่าวดีด้วยที่เขาที่เขามองเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะการขยายธุรกิจต่อในการที่เขา ถ้าเกิดคุณไปฟังอัปเดตนะครับจะมีการขยายธุรกิจต่อโดยการที่แบบว่า ซื้อรถเพิ่มนะครับแล้วก็มีงานเพิ่มนะครับไองานเดิมที่มีรถอยู่แล้วก็จะไม่พองานถูกไหมแล้วก็ยังเติมรถเข้ามาเพื่อขยายงานอื่นเพิ่มนะครับมุมมองก็จะเป็นการเติบโตต่อเนื่องได้นะครับแต่มุมมองผมเนี่ยการที่จะรอมีนาย่อลงมาบาทสี่สิบบาทห้าสิบถามว่ามันมีไหม มันก็มีครับแต่อันนั้นก็ต้องอาศัยแรงแรงขายตลาดนิดนึงนะครับวันนี้ก็ ก็บวกอีกแล้วเนาะนะครับแรงขายตลาดก็ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยวผมจะ ทำแผนไว้ให้ละกันว่าการวางแผนปั้นพอร์ตของมีนาเราเนี่ยตอนนี้จะต้องเป็นยังไงใช่ไหมตอนนี้จะต้องเป็นยังไงใช่ไหม งั้นดูแบบนี้เนาะดูแบบนี้นะครับ เราดูที่กรอบปัจจุบันก่อนกรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันเนี่ย บาทเจ็ดแปด บาทเจ็ดแปดนะ แนวรับในกรอบปัจจุบันเนี่ย บาทยี่สิบหกตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ แบ่งครึ่งทางก่อนจะได้แบ่งไม้ถูกนะครับ ครึ่งทางประมาณบาทห้าสองนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะขยับอันนี้เป็นบาทห้าสอง บาทห้าสองนะครับ อ่ะประมาณนี้ละกันประมาณนี้ละกันในโซนในโซนไม้แรกกับไม้สองในโซนไม้แรกกับไม้สองนะครับ แล้ว ไม้สองที่เราหวังไว้ว่า อาจจะเป็นการปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะควรเป็นราคาไหนใช่ไหมราคาไหนใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ว่าปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นราคาไหนใช่ไหม อ่ะประมาณนี้ ปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นราคาประมาณ โหเศษสตังค์มันจะลงไหมวะนะนะครับ งั้นเอาแบบนี้แล้วกันครับแผนปั้นพอร์ตเนี่ย มีสองแผนอ่าเอามีสองแผนนะมีสองแผนนะครับเอาแผนปั้นพอร์ตสำหรับคนใจร้อนก่อนเอาคนใจร้อนก่อน คนใจร้อนเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ได้รอเยอะไม่ได้รอเยอะนะครับแล้วมุมมองเขาอาจจะ มุมมองบวกกับงบการเงินกับธุรกิจของมีนาทรานสปอร์ตนะครับ แผนที่หนึ่ง สำหรับสายปั้นใจร้อนนะครับเราวางแผนเก็บมีนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใต้บาทเจ็ดสิบแปดตังค์ถึงบาทห้าสิบสองตังค์ให้ครบไปเลยไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราวางแผนตอนเผื่อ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 ตลาดย่อเผื่อตลาดย่อหรือว่าไหลๆไปในการประกาศงบหรือมีการ sell in May หรือตลาดย่อแรงในวันไหนนะครับเราอาจจะได้มีนาใต้บาทห้าสิบสองถึงบาทยี่สิบหกตังค์ ในไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แผนที่หนึ่งสำหรับสายปั้นใจร้อนนะครับประมาณนี้นะนะครับต่อไปแผนที่สอง สำหรับสายปั้นใจเย็น สายปั้นใจเย็นเนี่ย เราจะแบ่งแบบนี้ ไม้แรกไม้แรก สิบเปอร์เซ็นต์ เราเก็บก่อนใต้บาทเจ็ดสิบแปดถึงบาทห้าสิบสอง และไม้แรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเก็บก่อน ใต้บาทห้าสิบสองถึงบาทยี่สิบหกตังค์และแค่นี้ถือไปก่อน แต่ผมจะผมจะบอกก่อนนะส่วนตัวผมผมถือได้แค่ไม้แรก เพราะว่าไม้สองมันไม่ถึงไงถูกไหมเพราะผมก็เป็นคนที่สายปั้นใจเย็นเช่นกันอ่าประมาณนี้นะครับแล้วไม้สองเนี่ย มันจะมีเหตุผลอะไรที่ มีนาหลุดบาทยี่สิบหกตังค์ในสไตล์งบการเงินตอนนี้ถูกไหม ที่มันกำลังจะเป็นงบโตเออต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเหตุผลที่มีนาจะหลุดบาทห้าสิบสองจะหลุดบาทยี่สิบหกตังค์เนี่ย เหตุผลเดียวที่ผมจะ คาดการได้นะครับผมจะมองเป็นเรื่องตลาดแล้วกันนะครับ ถ้าตลาดอยู่อยู่ใต้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตลาดอยู่ใต้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มีนาทานสปอร์ตเราก็ก็มีโอกาสจะหลุดบาทยี่สิบหกตังค์ได้นักทุนที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยไม่ค่อยอยากถือหุ้นอยากขายถือเงินสดมากกว่าอ่ะในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยมีนาอาจจะหลุดบาทยี่สิบหกตังค์ก็ได้วางแผนไว้ก่อนนะครับเราจึงมองว่าสายปั้นพอร์ตแผนที่สองสำหรับคนใจเย็นเนี่ยเราจะมอง เก็บมีนา พูดกันง่ายๆใต้หนึ่งบาทแล้วกัน ใต้หนึ่งบาทในไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ ผมอธิบายอย่างนี้นิดนึงนะครับ สำหรับสายเก็งกำไรสายเก็งกำไรนะครับสายเก็งกำไรตอนนี้ใช่ไหม แนวรับในกรอบปัจจุบันบาทยี่สิบหกแนวต้านในกรอบปัจจุบันบาทเจ็ดแปด อ่าบาทห้าสองประมาณนี้นะครับ ผมจึงมองว่าสำหรับคนจะเล่นเก็งกำไรมีนา เดี๋ยวผมขอดูโค้ดนิดนึง วันนี้วอลุ่มเท่าไหร่อ่ะ มีนามีนา มีนาพาเพลิน <laughs> วันนี้วอลุ่มมีนาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดแสนกว่าครับเจ็ดแสนกว่าวันนี้น่าจะพักตัววันนี้น่าจะพักตัวดูดูแล้วดูดูแล้วนะครับ ซื้อขายสูสีนะซื้อขายสูสีนะครับซื้อขายสูสีไม่ห่างกันมากไม่ห่างกันมากนะครับ ผมจึงมองว่าถ้าสายเก็งกำไร แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาทหกห้า แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับบาทเจ็ดสิบแนวรับถัดมา ใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝา เป็นเส้นสองร้อยวันคือบาทห้าหก แต่แนวรับจุด stop loss เนี่ยจะมีสองจุด คือ บาทหกเอ็ดกับบาทห้าหกอ่าพูดอย่างนี้ไปก่อนพูดอย่างนี้ไปก่อนประมาณนี้นะประมาณนี้นะนะครับ แต่แต่ ถ้าวันไหนมีนามีวอลุ่มเข้าในระดับ สิบ ยี่สิบ ล้านขึ้นไปแล้วเริ่มมีเขาเรียกนะพัฒนาการในแรงซื้อคือแท่งเริ่มเขียว แท่งเริ่มเขียวนะครับมุมมองแนวต้านถัดไปจากบาทเจ็ดสิบ บาทเจ็ดสิบสี่ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของมีนาพาร์ทหก บาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ครับ แต่ถ้าเกิดมีวอลลุ่มสูงสูง เบรกบาทเจ็ดสิบแปด แนวต้านที่เขาจะแตะได้เนี่ย บาทแปดสิบสี่ก็เป็นไปได้แล้วค่อยย่อแล้วค่อยย่อนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไรมีนา รอ volume เข้านิดหนึ่งนะครับ แนวรับแรกบาทหกห้าแนวรับถัดมาบาทหกเอ็ดแนวรับหลังพิงฝาเป็นเส้นสองร้อยวันนะบาทห้าหกนะครับสองราคาใช้เป็น stop loss เนี่ยน่าจะเป็นบาทหกเอ็ดกับบาทห้าหกนะดีที่สุดดีที่สุดนะครับ แนวต้านแรกบาทเจ็ดสิบถ้ามี volume เข้าเนี่ยเขาต้องเบรกบาทเจ็ดสิบแล้วปิดแท่งเขียวนะครับ volume ต้องเกินแบบ สิบล้านขึ้นไปยี่สิบล้านขึ้นไปนะครับถ้าเบรกบาทเจ็ดสิบได้แนวต้านถัดไปบาทเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบแปดเป็นแนวต้านสำคัญในรอบนี้แต่ ถ้า volume ยังสูงอยู่ แล้วเบรกบาทเจ็ดสิบแปดได้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปพักตัวแถวแถวบาทแปดสิบสี่ก็เป็นไปได้นะครับ สามแผนมีนา เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับนะครับนะครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากลุ่มไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ที เฟก นะครับ อืม นะครับ